วันนี้ก็กราบสวัสดีก่อนเลยครับนี่นะครับบุคคลสำคัญเลย คุณครูชลธี ธานทอง ศิลปินแห่งชาตินะครับ มาใช้บริการร้านหนูวันนี้นะครับ คุณครูดูหนูมาจากไหน เฟซบุ๊กอ๋อที่ได้คุยกับคุณพี่แล้วเฟซบุ๊กวันนี้เลยมาได้ใช้บริการ หนูว่าหนูนั่งมองตั้งนาน แต่หนูว่านึกชื่อไม่ออก จนเมื่อกี้หนูเดินไปกันนู้นคุณพี่ก็บอกเนี่ยคุณครูคุณครูก็เลยเขาบอกคุณครูก็เลยมาขออนุญาตอัดวิดีโอหน่อย วันนี้มาใช้บริการร้านหนู วันนี้เอารถมาเช็คระยะ โอ้รถคุณครูกองตันมากนะครับ แล้วก็หลายอย่างอื่นตันมาก ก็น่าจะไม่ได้เช็คนานแล้วนะครับเดี๋ยวนี้หนูทำคลิปไว้อยู่ วันนี้ขอให้ครูอวยพรให้ลูกให้หลานหน่อยเด็กนักเรียนที่มาฝึกงานที่ร้านหนูเยอะเลยตอนนี้หนูรับเด็กคือปิดเทอมเนี่ยอย่างเงี้ยเด็กปิดเทอม มาทำงาน
ก็ขอให้ทุกคน
ครับ
ตั้งใจทำงาน
ครับคุณครู
อะไรที่ไม่รู้ก็ถามกัน
ครับครับคุณครู
ก็ขอให้ทุกคนโชคดี
ครับคุณครูครับขอบคุณมากครับคุณครูขอบคุณครับ